ปั่นไซด์โค้ง ทุกเรื่องราวปั่นๆของฟุตบอล by 345 Sport
ก่อนไปดูเรื่องราวทั้งหมดฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งตั้งเป็นรายการโปรดเพื่อจะไม่พลาดทุกคลิปของปั่นไซโค้งด้วยนะครับ
อัปเดตเรื่องราวลูกหนังปั่นๆทั้งสั้นทั้งยาวกับเราชาวปั่นไซโค้งสำหรับซีรีส์ฟุตบอลวันนี้ขอนำเสนอในเรื่องราวอ็องรีสิงร่างเอ็นเคเทียพาปืนใหญ่ฝันไกลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลุ้นมันมั่นใจตามไลน์แอบที่คุณเห็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเกมบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้นะครับที่พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับเกมที่เอมิเรตส์ สเตเดียมนะครับจ่าฝูงอย่างอาร์เซน่อลครับภายใต้การคุมทีมของมิเกลอาร์เตต้าเจอกับพลพรรคปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีเอริกเทนฮากคุมทีมครับโดยผลการแข่งขันในเกมนี้ครับกลายเป็นพลพรรคไอ้ปืนใหญ่อาร์เซน่อลนะครับที่คว้าชัยชนะเหนือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์3-2แบบที่เรียกว่าสุดมันสุดระทึกกันเลยทีเดียวครับโดยเกมนี้ครับทีมเยือนปีศาจแดงออกนำไปก่อนนะครับจากลูกยิงของมาคัส แรชฟอร์ดในนาทีที่ 17 ครับประตูดังกล่าวนะครับทำให้มาคัส แรชฟอร์ดยิงไปแล้ว 9 ประตูจากการลงสนาม 9 เกมให้กับแมนยูหลังจากจบศึกฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์สดๆร้อนๆที่ผ่านมาครับนอกจากนี้มาคัส แรชฟอร์ดยังโปรดปรานการยิงอาร์เซน่อลเหลือเกินครับเมื่อเขายิงอาร์เซน่อลไปแล้ว 5 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์นะครับในยามที่เจอกับทัพปืนใหญ่ครับแล้วก็เป็นสโมสรที่เขามีส่วนร่วมกับประตูมากที่สุดที่ทำให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยครับอย่างไรก็ตามครับผลงานของมาคัส แรชฟอร์ดในเกมนี้นะครับโดนผลงานของเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียแนวรุกชาวอังกฤษของอาร์เซน่อลแย่งซีนไปแทบจะหมดเลยทีเดียวครับโดยเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียนะครับเป็นผู้ตีเสมอให้กับอาร์เซน่อลนะครับในนาทีที่ 24 ของครึ่งแรกครับส่วนเกมในครึ่งหลังครับอาร์เซน่อลพลิกขึ้นนำเป็น2-1ในนาทีที่ 53 นะครับจากการยิงของบูกาโยซาก้าครับก่อนที่ลิซานโดร มาร์ติเนสครับแนวรับร่างเล็กของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมายิงประตูตีเสมอให้กับแมนยูเป็น2-2ครับเกมทำท่าว่าจะจบลงด้วยการแบ่งแต้มกันไปครับแต่แล้วช่วงท้ายเกมนะครับนาทีที่ 90 นะครับอาร์เซน่อลมาได้ประตูชัยครับจากการทำประตูของเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียเจ้าเก่านะครับประตูนี้ก็กลายเป็นประตูชัยให้ทัพปืนใหญ่ครับเก็บ 3 แต้มอันล้ำค่าครับรักษาตำแหน่งจ่าฝูงของตารางไว้ได้ต่อไปครับถึงตอนนี้อาร์เซน่อลเก็บไปแล้ว 50 แต้มจากการลงสนาม 19 เกมครับ 19 เกมของอาร์เซน่อลชนะไปถึง 16 เกมนะครับเสมอ 2 เกมแล้วก็แพ้เกมเดียวครับเป็นทีมที่แพ้น้อยที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษณเวลานี้เท่ากับนิวคาสเซิลครับโดยแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งทีมที่อาร์เซน่อลพ่ายแพ้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเอริกเทนฮากที่ตอนนี้ทีมของมิเกลอาร์เตต้าล้างแค้นได้สำเร็จแล้วครับอันดับตารางคะแนนรองลงมาครับแมนเชสเตอร์ซิตี้มีแต้มตามหลังอาร์เซน่อลอยู่ 5 แต้มนะครับพวกเขาเก็บไป 45 แต้มแถมยังเตะมากกว่าอาร์เซน่อลอยู่ 1 นัดด้วยกันครับซิตี้เตะไปแล้ว 20 เกมนะครับอันดับที่ 3 เป็นนิวคาสเซิลครับเตะ 20 เกมเช่นเดียวกันเก็บไป 39 แต้มครับส่วนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอยู่อันดับที่ 4 ของตารางครับลงเตะ 20 นัดเก็บไป 39 แต้มเท่ากับนิวคาสเซิลแต่ว่าประตูได้เสียเนี่ยเป็นรองครับสำหรับผู้เล่นที่โดดเด่นสุดๆนะครับก็น่าจะหนีไม่พ้นเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียครับผู้ยิงประตูชัยพร้อมกับคว้ารางวัล Man of the Match ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเกมนี้ไปครองด้วยนะครับสถิติที่บอกว่าเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียเนี่ยควรจะลงเป็นตัวจริงบ่อยๆให้กับอาร์เซนอลครับเพราะว่าเมื่อใดก็ตามครับที่เจ้าตัวออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงให้กับทัพไอ้ปืนใหญ่นะครับเจ้าตัวก็มักจะยิงประตูสำคัญให้กับอาร์เซนอลได้อยู่เสมอนะครับจากสถิติ 19 ประตูครับจากการลงสนาม 25 เกมนะครับในการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับอาร์เซนอลสำหรับเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียครับเท่านั้นยังไม่พอครับเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียยังเป็นนักเตะอาร์เซนอลรายที่2นะครับที่ยิงประตูชัยใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในนาทีสุดท้ายนาทีที่ 90 หรือว่าที่เรียกกันในปัจจุบันจนติดปากว่าเป็นนาทีบาปนั่นเองครับหลังจากที่ผู้เล่นอาร์เซนอลคนแรกที่ทำได้นั่นก็คือเธียรี่ อ็องรีนะครับทำไว้เมื่อเดือนมกราคมปี 2007 ครับและถึงตอนนี้นะครับยิ่งนานไปครับเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียก็ถูกนำมาเปรียบเทียบกับตำนานนักเตะอาร์เซนอลอย่างเธียรี่ อ็องรีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยนอกจากทั้งคู่นะครับจะยิงประตูชัยใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในนาทีบาปเหมือนกันแล้วนะครับทั้งคู่ยังสวมหมายเลขเดียวกันนั่นก็คือหมายเลข 14 เหมือนกันด้วยครับแถมทั้ง2สถิติที่เกิดขึ้นนะครับก็เกิดขึ้นในเดือนมกราคมเหมือนกันอีกต่างหากครับถึงตอนนี้ต้องยอมรับว่าอาร์เซนอลมาดีเกินคาดจริงๆครับผ่านไปแล้ว 19 เกมของฤดูกาลนะครับตอนแรกก็ไม่คิดไม่ฝันว่าอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้าจะทำได้ดีขนาดนี้นะครับลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัวเข้าไปแล้วณเวลานี้ครับโดยในปี 1997 ถึงปี 2013 นะครับอาร์เซนอลเนี่ยก็มีอาร์เซนเวนเกอร์ครับที่คอยห้ามหันกับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาโดยตลอดนะครับแต่ถึงในยุคนี้ครับยุคปัจจุบันปี 2022 เป็นต้นมาครับมิเกลอาร์เตต้าก็ในฐานะกุนซือของอาร์เซนอลนะครับก็ห้ามหันกับเอริกเทนฮากกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็ทำให้นึกถึงอดีตที่ผ่านมาครับที่แมนยูกับอาร์เซนอลมีกุนซือฝีมือดีครับที่ประลองฝีมือกันอยู่ประจำครับในเกมระหว่างแมนยูกับอาร์เซนอลที่เจอกันเมื่อไหร่เดือดทุกครั้งไปครับสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของอาร์เซนอลนะครับยังเป็นโปรแกรมหนักครับในศึก FA ครับนะครับโดยจะบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันที่ 27 มกราคมนี้นะครับฟุตบอลถ้วยที่แพ้ตกรอบต้องมารอดูกันว่าพวกเขาจะกรุยทางเข้าสู่รอบต่อไปได้หรือไม่นะครับหลังจากนั้นก็จะมาต้อนรับเดือนกุมภาพันธ์ครับสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอาร์เซนอลจะลงเล่นด้วยการบุกไปเยือนเอเวอร์ตันครับในวันที่ 4 กุมภาพันธ์นะครับในเวลา 1 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยครับ
ถ้าหากคุณชื่นชอบเรื่องราวลูกหนังปันๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันได้ 3 ช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube TikTok ปั่นไซค์โค้ง เราจะมาพูดคุยในเรื่องราวสุดปั่นในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยขอบคุณครับ